กำลังโผล่ขึ้นจากดิน พี่น้อง พี่น้อง เห็นอีกแล้ว บักหอยก็กินพี่น้องเอ้ย พี่น้องเจออีกแล้ว เห็นอีกแล้ว หอยกินเมิดพี่น้องไอ้ดอกเห็ด
มันก็ขึ้นสิ
ดอกสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย
มาเก็บเห็ดนำกัน
โอ้ดอกงาม
มันต้องใหญ่มันต้องมุงมันต้องแบบ
กำลังสิบาน
ยังบุง โอ้ยมันออกเนาะ ข้างหลัง เขาก็เป็นอันนี้ตรงนี้ค่ะ
โอ้คักขนาดเลย
กำลังงามๆ เมื่อวานนี่สิพบเป็นหนามนี่เนาะเถอะ
โอ้โห คักขนาด
โอ้ยยอกไปดิเหยียบขึ้นไปเนาะเฮ้ย
โอ้บ่เห็น โอ้คักคักพี่น้องเก็บเห็ดก่อนบัดนี้
เอาไปที่เขาจะเก็บ
โอ้ยคือเรามาคักเทละบัดนี่ เด้อเก็บเห็ดนำกันเด้อ เลียวเห็นตะไก่ เลียวเห็นอยู่คันซ้าผู้ เลียวอยู่นี่นก
มองหันไปทีเดียวมันติด
เลียวกาย ออกให้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง ค่อยพอแล้ว คักขนาด กำ
ไปกินไปเบิ่งสักทีกัน
ลังเป็นจูมอยู่ก็มี นี่พี่น้อง
เอาแล้วนี่ก็เนาะ
จุ่มงามก่อนเอารถนี้ก่อน
จังคือ ไปเบิ่งจังคูโอ้ยพุ่น เท่าพุ่น มันมองเถียงห่างพุ่นก็มี เดี๋ยวไป ดูลองหนีแล้วก็ไงแล้วก็ คือมันบางก่อนนี่
ออกตัววานนี่เนาะ
แปลว่ายายนั่นเราบ่ทัวเราหนีเราหาบ่ทัวเนาะ พานนี่ยายขันนี่ ดอกตะวันนี่ตรงนี้ ปุ่นหอยก็พอหากิน เดี๋ยวจะขาก็มี
คัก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 
เดี๋ยวจะขาเราแล้วนี่ มันหากินมัน โอ้ผลจุ่มมันไงผลเลย กระจุ่ม ออกแล้วมันออก
พี่น้องมาเก็บน้ำกัน
เขายังเห็นที่ได้ของเดียวไปเขาว่ามันแม่นสิ จุ่มมันพร้อมไม่มีว่ามันเขาว่าเขาตั้งใจ
โอ้จุ่มงามขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดู เดี๋ยวง่ายดี ที่ดอกเดียว
คักพี่น้อง เด้อ เก็บเห็ดเดือนกันยา วันที่13หรือ14มื้อนี้
13บ่เฮ้ย แม่นบ่
กันยา13
ได้จุ่มนึงเฮ้ยว่างนี่ ว่างนี่ก็ได้จุ่มนึง
คักมาเห็นอีกแล้วพี่น้อง มา กินกันเลย เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย กำลังงาม
กำลังขึ้นเนาะ พี่มองว่า
พี่น้องเอ้ยเก็บแล้ว
พี่ ของน้องเขา พี่
นี่
นี่นะ
โอ้ยกำลังออกเลยพี่น้อง
พ่อ
กำลังดอกจุ่ม
คุณนะ คุณนะ หอยกินนะคุณ
กำลังพุดกำลังโผล่ขึ้น
กำลังงามเลย
พี่น้องเอ้ย
โอ้บอกหอยกินมันบุญ
ย่างกายบ่เห็นมันเนาะ
โอ้โอ้หอยกินปาก น้องเสีย
เก็บพี่น้องวันนี้
ที่ย่างมันหนีกับบ่มา
ย่างกับบ่เห็น
เขาก็ยังบอกว่ามันออกมาหมด
กำลังคักเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ด ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง
จุ่มคนหนึ่ง
เห็ดกำลังออก
จุ่มหนึ่งเท่าไหร่
พี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วสองดอก สองดอก สามดอก พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่สองดอก เอาเลยพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วนี่ เอาเก็บมาเลย เก็บมาเลย พี่ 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 โอ้ย มาพี่อีกจุ่มหนึ่งพี่ โอ้ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย คัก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 
เนาะ
โอ้ย โอ้ย ขาวเปื้อเลยพี่น้อง
ปวกเขาดอกมันดอก
ขูดใบไม้ออกแล้ว โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พวก มีแต่เห็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นเพิ่นเอาไปเชื่อมเชื่อมเชื่อมติ บอก เข้าไปดึงนะ
มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ใต้ใบตองเลย มันเลยบ่อยากเห็นมัน ทางพุ่นก็บ่มีบ่นั่นมองเหอะ
มีแต่เห็ดพี่น้อง
มันใบตองสุดท้าย
มีแต่เห็ดกับเห็ด เอาพี่น้องมาเก็บกันเลยบัดนี้
พี่ก็มี หลังตะตีนก็มี หลังตีนมัน ห้อยนั่นเดี๋ยวมีกลิ่นห้อยแปะ กลิ่น
คักคักพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย
น้ำก็มีเท่า เคลียร์กัน นี่จังเห็นมันเลย พยายามบอกน้องวินเอามือลูบเนาะอีเหลือง นั่งลูบไปมันเห็น พร้อมขามนี่วะ
มาเด้อเก็บเห็ดปวกนำกัน
วาง
แต่สะอ่อนที่เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกเขาดอ
ปวกกระโดดเลยย้ำ นั่นดอกบ่ใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะ
ดอกบ่ใหญ่
ดอกบ่ใหญ่ดอกให้ปวกเขาดอก โอ้ย จุ่มอยู่เถอะ
พี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย
กาต้นไม้ บ่เปิดอีกแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว เก็บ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 
เดี๋ยวจะถ่ายลืมเปิดกล้องคือยายนี่ไงลูก
อ๋อมันตื่นเต้นเนาะ
อย่าลืมติ
เห็น เห็ดปวกลาย มาเมื่อใดก็มาว่าที่ได้พ่อ ได้พ่อจนได้
มันว่าท่านได้ออกเนาะ แล้วก็เฮ้ยพุ่น
ไปฝั่งนั้นเลย
นี่เลย
โอ้มีเนาะ
นี่ พุ่น มันเสียออกมาพุ่นเถอะ
เฮ้
ตัวนี้ก็มี
เอาตัวนี้ก่อน ค่อยเอาค่อยๆเอา
ตายบ่ <laughs> บักหอยเอา
สับหมดหอยวันนี้
ตายบ่มึง พี่ รู้สิ กำลังขึ้นจากดินแน่เลย กำลังงามเลย กำลังงามเนาะ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วป่ะ พูดนะ
พี่น้อง
พี่ชิ้นหนึ่งค่ะ
โอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เขา พี่ให้ข้าเขา เฮ้ย พี่ เฮ้ย พี่มาถ่ายทั้งพี่เขา
เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน
โอ้
พี่น้องวันนี้โอ้ยต้นเห็ดคักพี่น้องเอ้ย
พูดนะ เปิดออกเปิดยาออก
คัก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 
จะมาเก็บให้ค่ะ
คักบ่บัดนี้
เก็บเลยเก็บเลย
มายามใดก็มาเบิ่ง
มามือเด็กกำลังออกตรงนี้นะ
ว่าสิออกบ่ออก บัดนี้ออกเลยพี่น้องเอ้ย
ตา ตาอยู่ที่ด้วยกัน
ยังเสียพี่น้อง
โอ้ยเรานี่ก็เหยียบไปบ่มีกระเทา อ่ะ
ไว้หันละ
วางหันนะ หอยก็กินดีเนาะหอยนี่เนาะ โอ้กระเทามันเหยียบมัน มันตีนมัน
บ่ขึ้นพี่น้องบ่ขึ้น
ขอแม่แม่ เขามาเก็บยังเป็น กระต้าเป็นกาบุง ของไม่ได้ยก นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิบ่
หลุดดอกหลุดเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้ย กำลังออกพี่น้องเอ้ย
กำลังเป็นหนามนี่พี่ ผีตัวนี้ เกือบเหยียบมึงเนาะเหยียบหรือเปล่า
คักขนาดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้อง เห็นเห็ดปวกบ่
มันก็ขึ้น เนาะ โอ้ก็เหยียบนะพี่ มันอยู่ตีนอย่างนี้ค่ะ โอ้ก็ลงมาอยู่ตีนคักเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เหยียบมาเลย สองดอก สามดอก
พี่น้องเอ้ย มา เก็บเห็ดปวกกันอีก หอยกินกับฟองนั่นพี่น้องเอ้ย หอยกิน
กินมัน บอกหอยนี่ก็สำคัญเนาะ ตั้งแต่โกหยาพริกนี่แหละเนาะมันมาโกของโกหยาพริกเนาะ พริกพริก หอยกินกับพวกนั้น กินหรือเปล่าเฮ้ย
กินแล้วเก็บเลย เก็บเก็บพี่น้องเก็บเก็บ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง
ขายาวสิเนาะ ดินมันหลวม
ยาว
ดินมันหลวมมันเลยขามันเลยยาว ขามันเลยยาว
ตัวนี้สับ ดอกมันอยู่ใส่แล้วตัวนี้ ดอกมันหอยกินแล้ว
หอยกิน หมดแล้วเฮ้ย
หอยพี่น้อง หอยกิน
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่มพี่
เก็บเลย
มาพี่ได้ต่อ เก็บแล้วแล้ว ตามา
เหลือแต่ตีนพี่น้องเอ้ย หอยกิน
นี่ค่ะ
พี่น้องเอ้ย โอ้ยคักขนาดเลยพี่น้อง แต่เห็ดกับเห็ดบัดนี้ นี่ดอกเป็นๆกำลังขึ้นเลยพี่น้อง
กำลังขึ้น
คักบ่พี่น้องเอ้ย อย่าปากอย่าปาก นี่แหละพี่น้อง ดอกงามเลยพี่น้อง
นี่ต้นสีดอกกำเลย
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง มาบังแน่พี่น้อง น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โอ้ยคักขนาดเลย
เก็บปันเก็บ รีบไปหาหาแล้วหาที่เด้อ หาที่เรา
พี่น้องเอ้ยกำลังออกกำลังออก อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
ไปตัวนั้นแม่ แม่เอามาออกที่เหล็กคนนะเฒ่า แม่เขาก็แม่อันนึงเขาเอามาที่เหล็กเราสาคนไหม
โอ้
งามแท้เนาะ กำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้น
มันดอกดำจะมีไว้โลนี่ เนาะ มันดำ ไปพาไปกินน้ำอยากกินน้ำนี่มีแต่หงเดียว กินน้ำก็ พี่ แม่แม่หมดเถอะ
พี่น้องเนี่ย
กินน้อยนะ นี่เด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่เอาอ่ะ
ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้บ่ดอกน้ำบ่เห็น
เก็บแก้มกัน มันมีดอกตีนเจ้า